คำถาม บุคลากรและพนักงานที่ทำงานเตรียมอาหารสำหรับถวายพระ อุปถากพระและทำความสะอาดที่หอฉันคุณยาย จะได้รับอานิสงส์อย่างไรบ้างคะ มาฟังกันเลย บุคลากรและพนักงานที่เตรียมอาหารถวายพระ อุปถากพระ และทำความสะอาดหอฉันจะได้อานิสงส์เอาโดยย่อกันแล้วกันนะจ๊ะ คือจะได้รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติติดตามตัวข้ามภพข้ามชาติ จะปิดอบายจะได้ไปสวรรค์ จะมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ จะรื้อผังจนได้ ภพชาติต่อไปก็จะมีชีวิตที่สมบูรณ์ไม่ลำบากเป็นชาตินี้เป็นต้น ตอนนั้นต้องหมั่นอธิษฐานจิตล้อมกรอบให้ดีทุกๆวันจ้า